นะครับทั้งทางภาคอีสานและภาคเหนือนะ ประธานชมรม พระเครื่องพระบูชา จังหวัดมหาสารคาม ตลาดมารินนะครับคุณสงคราม เพื่อนพ้องน้องพี่ ใน แวดวงพระเครื่องทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ3 ปีของตลาดมาริน ก็เลยจัดการงานพบปะสังสรรค์ นะในโอกาสที่ครบรอบ3 ปีก็ ต้องขอแสดงความยินดีกับชมรมพระเครื่อง มารินนะฮะที่ได้ดำเนินกิจการมา เป็นระยะเวลา3 ปีแล้วก็คิดว่าคงจะดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็คงจะมีงานอย่างนี้ทุกปีนะครับก็ดีใจนะฮะที่เห็นเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการพระเครื่อง มา ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะเพื่อขับเคลื่อนวงการพระเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีและก็เป็นโอกาสดีนะผมก็ในฐานะที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในงานนี้ก็ขอเปิด งาน ชุมนุม <laughs> สังสรรค์นะ ครบรอบ3 ปีของ ชมรมพระเครื่องจังหวัดมหาสารคามตลาดมารินณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ขออีกสักหนึ่งท่านครับให้ประธานในการประสานงานได้นะครับ ได้ แสดงความยินดีสักนิดหนึ่งขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ครับ สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ชาวสารคามนะฮะแล้วก็ ผู้นิยมสะสมพระเครื่องร้านพระตลาดมารินนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็เราขอขอบคุณนะครับ ประธานบริหารสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่เปิ้ลนะครับแล้วก็ ขอต้อนรับนะครับผู้บริหาร สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ที่มาร่วมงานในวันนี้นะฮะ ก็ เป็นงานเล็กแต่ว่ารู้สึกอบอุ่นครับมาครั้งนี้ก็รู้สึกประทับใจครับเรา ถือว่าเป็นปีแรกที่ผมมานะฮะร่วมงานในครั้งนี้ก็ ขอแสดงความยินดีครับที่เราสามารถร่วมแรงร่วมใจแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ เกาะตัวกันอยู่ในตลาดแห่งนี้นะฮะมาเป็นระยะเวลา3 ปีนะฮะก็ขอแสดงความยินดีมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับให้การต้อนรับครับสวัสดีครับ
ครับอีกสักหนึ่งท่านครับท่านประธานสงครามครับท่านประธานของชมรมพระเครื่องมารินได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ครับ ก็ ก่
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่มาร่วมในงาน ฉลองครบรอบ 3 ปีของตลาดพระเครื่องมารินของเราในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะพี่ประธาน ตัวแทนสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดมหาสารคามพี่เปิ้ลของพวกน้องๆ ก็ แล้วก็คณะกรรมการ สมาคมตัวแทนสมาคมแต่ละจังหวัดทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงาน ในวันนี้ กิจกรรมในวันนี้เราก็จัดขึ้นเพื่อ พบปะสังสรรค์ ประมูลพระเครื่องพระบูชาเพื่อ จะหารายได้เข้า มาในกิจกรรมชมรม เพื่อไว้เป็นกองกลางเพื่อใช้ใน สาธารณประโยชน์เพื่อ สังคมในโอกาสต่อไปก็ขอขอบคุณ พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านขอบคุณครับ
ครับ แล้วก็ ทีมงานมารินครับด้านหลังที่อยู่ด้านหลังเดี๋ยวจะเพิ่งลงนะครับมาด้านหน้าถ่ายรูปนิดนึง
เครื่องพระบูชาจังหวัดมหาสารคามตลาดมาริน ขอขอบคุณเป็นอย่างที่สุดที่สุดที่สุดครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆครั
ขอเสียงปรบมือครับ
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไป ไป